ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มาดามนะจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเดี๋ยวมีคลิปต่อไปสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนจ้าวันนี้มาดาม E’ San อยู่หมองเฮ็ดงานคือเก่าจ้าเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเฮ็ดตำบักหุ่งจ้าแล้วก็ เนื้อย่างแล้วก็ข้าวเหนียวจ้ากินกันยามเที่ยงไปเบิ่งมาแซ่บไปนัวกันเลยจ้าในเนื้อที่มาดามหมักไว้จ้าเดี๋ยวมาดามจะมาย่างเนาะจ้าเนาะประมาณ20 นาทีจ้าที่มาดามหมักไว้ มาหมักกันเลยมันย่างเลยจ้า อันนี้จ้าชิ้นใหญ่ๆจ้านี่ จ้า เนื้อ วัวน้อยจ้า นี่จ้า เนื้อวัวน้อยจ้า มันจะเวอร์มากเลยจ้านี่ แซ่บเวอร์ พูดจ้าจ้าเบิ้งเบิ้งพี่น้อง โอ้ย เนื้อวัวน้อยจ้า นี่จ้าพี่น้อง ติดมันจ้าติดมันเยิ้มๆจ้า โอเคเดี๋ยวเราไปกินกันเลยจ้า สิพามาตำบักหุ่งจ้า จ้าใส่ไปเลย ตามอายุจ้ามื้อนี้มี3 คน ใส่30 เม็ด ก็ถึงดอกว่าเรียนกระเทียมจ้ากระเทียมไปเลย ใส่ผงนัวจ้าให้มันนั่น นัวไปจ้า ตามมาจ้ามะนาวก็ใส่ มะเขือเทศจ้าบักเลนจ้าเกลือบักเลนนะจ้า ใส่ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า โอเคจ้า มะเขือจ้าอุ้ย มะเขือจ้า เกลือจ้า บักนาวจ้า ใส่ไปเลยจ้า ปลาแดกจ้า ใส่ไปเลยจ้า ตำจ้าให้มันเข้ากัน นัวๆเลยจ้า นี่จ้า แล้วก็ อันนี้จ้าบักฮุงเข้าจ้าบักฮุงกับอัน ใบกระเทียมจ้ามาดามใส่ไปเลยจ้า ใส่ไปเลยจ้า ตำจ้ามันเข้ากัน โอเคซิมเบิ่งจ้า แซ่บคักพี่น้อง ว่าว่างร่างการจ้า ส้มตำจ้า ปูปลาร้า นัวนัว ยั่วยั่วๆจ้าข้าวเหนียวที่มาดามหนึ่งแล้วจ้า นี่จ้า โอ้ ข้าวเหนียวใหม่หอมหอมพี่น้อง เดี๋ยวจะมาเอาใส่หัวนะจ้าเนาะจังมากินกันจ้า
ส้ม
ฮะ
เรียกหัวส้ม
ตัวไหน
สามรสเลย มันจัด
ดูชอบไม่ใช่เหรอ ปลาไม่ตัดไหม
ไม่เอาพี่
มันข้าวเหนียวจะไม่หลับเหรอ
อิ่มเลย บ่รับ แต่อิ่ม ใช่บอก
ไข่อร่อยไหม ไข่ มาดามฝากกดไลค์กดแชร์ให้มาดามนะจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเดี๋ยวมีคลิปต่อต่อไป สวัสดีค่ะ